ที่ 2 นี้นะคะ เริ่มต้นพาคุณผู้ชมไปที่ภาคอีสานตอนล่างกันก่อนอย่างที่บอกว่าจะพาไปดูการเตรียมการบรรยากาศของเทศกาลกินเจนะคะบรรดาศาลเจ้าต่างๆ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็เร่งมือทำความสะอาดศาลเจ้าค่ะ ขณะที่ร้านอาหารเจก็คึกคักแล้วค่ะ
ไปติดตามได้จากคุณมนทิรา บำเหน็จพันธ์ได้เลยค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะเทศกาลกินเจในพื้นที่ภาคอีสานตอนล่างกำลังจะเริ่มขึ้นแล้วนะคะซึ่งหลายพื้นที่ก็เตรียมอาหารเจไว้คอยบริการพี่น้องประชาชนให้มีการงดเว้นการรับประทานเนื้อสัตว์ในเทศกาลถือศีลกินผักประจำปี 2558 นี้ค่ะ เริ่มที่จังหวัดสุรินทร์ที่บริเวณศาลาใหม่มูลนิธิจิ๊บเต็กเซียงตึงเขตเทศบาลเมืองสุรินทร์เจ้าหน้าที่และจิตอาสาได้นำรถบรรทุกน้ำเร่งเข้าทำความสะอาดภายในศาลเจ้าเพื่อเตรียมพร้อมรับเทศกาลกินเจที่กำลังจะมาถึงซึ่งคาดว่าปีนี้จะมีประชาชนร่วมเทศกาลกินเจมากกว่าทุกปีที่ผ่านมาโดยกลุ่มจิตอาสาต่างช่วยกันนำเครื่องครัวและภาชนะประกอบอาหารมาทำความสะอาดและเตรียมเครื่องปรุงผักและส่วนประกอบอื่นๆสำหรับปรุงอาหารเจแจกจ่ายผู้เข้าร่วมถือศีลกินผักตลอด 9 วันขณะที่ถนนทุกสายภายในเขตเทศบาลเมืองสุรินทร์มีการติดป้ายผ้าเชิญชวนร่วมเทศกาลถือศีลกินผักระหว่างวันที่ 12 ถึง 21 ตุลาคมนี้ ส่วนที่จังหวัดบุรีรัมย์เริ่มแล้ววันล้างท้องก่อนเข้าสู่เทศกาลกินเจโดยมีประชาชนทั่วไปที่ละเว้นการบริโภคเนื้อสัตว์มาจับจ่ายซื้ออาหารเจปรุงสำเร็จรูปนั่งรับประทานอาหารภายในร้านที่บริเวณถนนพิทักษ์หน้าสำนักงานเทศบาลเมืองบุรีรัมย์โดยเมนูอาหารยอดนิยมได้แก่ส้มตำเจผัดกระเพราเจและอีกหลายเมนูขณะที่ราคาอาหารเจปรุงสำเร็จรูปยังคงขายในราคาเดิม 30 บาทอาหาร 2 อย่าง 35 บาทนอกจากนั้นเทศบาลเมืองบุรีรัมย์ได้ร่วมกับชมรมร้านค้าลดราคาพิเศษสำหรับลูกค้าที่นำภาชนะปิ่นโตมาใส่อาหารโดยจำหน่ายในราคา 25 บาทเพื่อเป็นการรณรงค์ลดโลกร้อนจนถึงวันที่ 21 ตุลาคม ส่วนบรรยากาศการกินเจที่จังหวัดยโสธรร้านจำหน่ายยังคงเงียบเหงาโดยพบว่ามีประชาชนออกหาเลือกซื้ออาหารเจค่อนข้างบางตาไม่เหมือนเช่นทุกปีที่ผ่านมาโดยประชาชนบอกว่าอาหารเจปีนี้ราคาสูงมากกว่าทุกปีปกติขายจานละ 20-25 บาทปัจจุบันมีการปรับราคาสูงขึ้นเท่าตัวจานละ 40-50 บาทเนื่องจากพืชผักนำมาประกอบอาหารมีต้นทุนราคาสูงจะเป็นต้องปรับราคาขึ้นจากเดิมโดยส่วนใหญ่จะซื้ออาหารเจไปรับประทานกับครอบครัวเท่าที่จำเป็นเพื่อประหยัดค่าใช้จ่ายและเพื่อความเป็นสิริมงคลจากการงดเว้นการรับประทานเนื้อสัตว์ ค่ะและทั้งหมดนี้ก็เป็นบรรยากาศการเตรียมเทศกาลกินเจในพื้นที่ภาคอีสานตอนล่างค่ะช่วงนี้ขอเชิญรับชมข่าวอื่นๆที่น่าสนใจได้จากทางสถานีค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณมนทิราค่ะยังอยู่กันที่